ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย ขอบใจนะ ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย เฮ้ ขอบใจนะคะทุกคนขอบใจมากค่ะ
ครับผมขอเสียงให้กับแพรวคณิตกุลด้วยนะครับ
ขอบใจมากจริงๆขอบคุณค่ะ
เพราะมากเข้ากับบรรยากาศมากสวัสดีฮ
เพราะมาก
สวัสดี
ะ
ใช่ฮะสวัสดีคร
ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ับ
ค่ะ
ผมสาวตัวเล็กเสียงดีคนนี้มาทำให้บรรยากาศของเราแบบโอ้โห
ใช่ครับ อุ้ย
เหมาะกับทะเลมากๆเลย
ใช่จากทะเลหลับๆอยู่นี่ตื่นเลย
ครับ
จะดีนะให้ไปยืนร้องตรงทะเลมากจะดี
ครับผม
ให้ทะเลมันพัด
ไปกันไหมไปกันไหม
สนุกโอ้ได้
<laughs> อยากลง
ได้ด้วย
<laughs> อันนี้ดูเด็กลงปะเนี่ย
ไปอยู่นะ อะไรนะครับ
ดูเด็กลงนะคะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่แต่แว่นเช็ดนิดนึง
อ๋อใช่ไหมครับ
<laughs> มันมัวแล้ว
พอดีเป็นคนสกปรกอะฮะ <laughs> นะครับวันนี้
วันนี้ดีเจเดย์ไม่มาใช่ไหมคะ
มาครับอยู่ข้างหลัง
มาครับ
อ๋อนึกว่ารอดตัวแล้วผมเกือบเกี่ยวกันครั้งที่แล้ว
อ๋อ
อ๋อนะฮะ
ค่ะ
หัวจะพันกันซะก่อนนะครับ
ครั้งที่แล้วร้องเพลงด้วยกันเลยค่ะ
ครับ
แล้วแบบให้ดีเจเดย์ไปอยู่ไกลๆอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหัวพันกันแต่ของเขาธรรมชาตินะเขาบอกแม่ให้มาแบบนี้เลยเกิดมาหัวฟูเลยเอาลงไม่ได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับ ฮะ แล้วของแพรวล่ะครับ
เนี่ยพาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาลงยังไง
<laughs> นะครับวันนี้ถามความรู้สึกก่อนเลยรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผม
ความรู้สึกของแพรคือช่วงนี้เนี่ยเรามาร้องที่ทะเลกันบ่อยๆ แล้วก็
ครับ
เคยมาร่วมงานกับ SEED หลาย ๆ ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ทุกๆครั้งเนี่ยแฟนๆชาว
ครับ
SEED ก็ต้อนรับดีขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ SEED คอย ดูแลแพรวเสมอ
อืม
แล้วก็เปิดเพลงให้เกือบทุกเพลงเลยขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ครับผมถามถึงอัลบั้มดีกว่าครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่เราจะได้ฟังกันครับสำหรับอัลบั้มเต็มๆเลยของแพรวคณิตกุลเนี่ย
ใกล้แล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มที่จะคิดงานใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ แล้วก็ เชื่อว่ามันจะมีโปรเจกต์พิเศษพิเศษอย่างคอนเสิร์ตที่จะมีเร็วๆนี้คอนเสิร์ต
ครับ
Sleepless Society ค่ะ
อ๋อติดตาม
ค่ะ
อืม
กันได้
ติดตามให้ดีนะฮะช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะให้เราติดตามกันบ้าง
ใช่ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้เนี่ยแพรวจะ ค่อนข้างที่จะมีคอนเสิร์ตแบบใหญ่อะบ่อย
ครับ
แล้วก็อีกไม่นานน่าจะมีหนังของแพรวน่าจะฉายแล้วเรื่องรักนะคะ แล้วก็คือซึ่งมันก็ผัดมาเรื่อยๆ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 
ครับ
ครับ
นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของทีมงานหลายๆอย่างให้มันครบถ้วนนะคะใช่
อื ม
แล้วก็เพลงใหม่ค่ะ รับรองว่าปีหน้าน่าจะได้ฟังนะ เพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับผมนะฮะเอาตอนนี้เดี๋ยวฝากผลงาน
ค่ะ
ผลงาน
ให้แฟนๆเผื่อจะติดต่อแพรวยังไงบ้าง
Facebook เลยค่ะ KANITKUL คณิตกุลนะคะ
ครับ
เจอกันค่ะ
ครับผมนะฮะ
ค่ะบ๊ายบาย
ฝากติดตามผลงานด้วยนะฮะขอบคุณแพรวคณิต
ได้เลย
ขอบคุณคร
กุลคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ับขอบคุณครับ
ับ
ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะครับที่วันนี้ทำให้เวทีนี้นะโอ้รู้สึกสดชื่นมากๆแล้วก็บรรยากาศริมทะเลแบบนี้
ครับ ครับ
สุดยอด
ครับผมถูกต้องครับวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของ The SEED Show Special ครั้งที่ 66 นะครับตอนแนวไหนก็ทะเลวันนี้บรรยากาศแบบดีมากๆนะฮะ
ครับ ใช่
ทักทายคุณผู้ชมด้วยที่กำลังชมเราอยู่ผ่านทาง seedspace.in.th นะครับ
ครับผม
แล้วก็ 3bb.co.th/seed ด้วยครับ
ครับหลายๆช่องทางนะครับก็สามารถติดตามชมพวกเราได้นะครับ
ครับผม เอาละครับตอนนี้เรามาฟังเพลง แนวดนตรีโอ้เพราะผ่านไปเยอะสนุกสนุกก็ผ่านไปเยอะแต่ว่าแนวนี้บอกได้เลยว่า
ใช่ครับ อีกหนึ่งแนว
เหมาะกับชายทะเลมากๆนะครับ
ใช่เพราะว่านักร้องเนี่ยที่จะขึ้นมาคนต่อไปนะครับคิวต่อไปเลยต้องบอกว่าโอ้โหเขาจะมากับหนึ่งเครื่องดนตรีที่โอ้โหตอนนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ฮิตมาก
ใช่
ถือว่าเทรนด์มากๆนะครับนั่นก็คือเครื่องดนตรีที่เรียกว่าอูคูเลเล่นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวได้ฟังแน่นอนเสียง
ครับ
เพราะๆของอูกูเลเล่นะครับ
ครับผมนะฮะก็
โอ้ได้ยินแน่นอนได้ฟังแน่นอนครับ
เข้ากับบรรยากาศวันนี้เลยนะฮะตลอดริมชายหาดชะอำหัวหินวันนี้เนี่ยคึกคืนแล้วก็สนุกสนานจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ครบทุกแนวเลย
ครับ
แล้วก็ฝากด้วยอีกหนึ่งรอบละกันใครนะครับที่ได้ยินเสียงเราอยู่ในตอนนี้นะครับอย่าลืม
ครับ
เข้ามาได้นะสำหรับรั้วของเราด้านนู้นนะครับอยากจะบอกว่างานวันนี้ครับเข้าชมฟรี
ฮะ ถูกต้องครับด้านหน้าเชิญได้เลยนะครับด้านในของเรายังมีพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงเพลงจากศิลปินยังรออีกเยอะเลยทีเดียว
โอ้ยังรออีกเพียบนะครับดีกรีของเราจะค่อยๆขยับขึ้นขยับขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
โอ้ยิ่งดึกยิ่งคึกแล้วก็หลากหลายแนวอีกเหมือนเดิม
ถูกต้องครับวันนี้เรายังไม่ได้ขอเสียงเลยนะตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วนะ
อ้าวจัดไปพี่
ฮะ ขอเสียงหน่อยแล้วชาวซีด ชื่นใจชื่นใจ
นึกว่าจะไม่มี
ครับผมชื่นใจมากเพราะตอนนี้คนแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆ
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ
บรรยากาศเราก็สนุกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับศิลปินอีกเยอะยัง
ใช่ ยังรอเราอยู่ใช่นะครับโอ้โหตอนนี้ก็
รอจ่อคิว นะครับกับ The SEED Show ในครั้งนี้นะฮะ
หลายๆศิลปินตอนนี้ก็รออยู่ที่พี่ดอสบอกนะครับแล้วก็หลายๆคนตอนนี้ก็พร้อมแล้วด้วยนะที่จะ
ครับ
ขึ้นมาบนเวทีนี้นะครับ
ครับผมแน่นอนครับศิลปินที่ยังรอทุกคนอยู่นะครับยังเหลืออีกเยอะเลยนะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น Friday นะฮะ Better Weather นะครับ
อ้าว
ชินชินวุฒิครับ ฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาด้วย
สุข ครับ ฮะ ถูกต้องครับ คือใครเอ่ย
ใครเอ่ยแล้วก็เราไม่ได้เห็นง่ายๆด้วยนี่
ครับ เขาคือ
เขาคือมาช่าวัฒนพานิชนะครับอันนี้ติดตามกันไดั
คร
้
บยังไม่พอมีซูเปอร์เบเกอร์นะครับยังมีลุลานะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ ยังโอดมี The Jux อีกนะมีวงซีลนะครับ
วงซิลใช่ใช่ชาวร็อกก็เตรียมตัวมันกันได้
นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มที่กำลังจะขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้เนี่ยแหละที่จะมามอบความสนุกให้กับทุกๆคนนะครับวันนี้ดีใจมากๆครับเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เรากลับมาที่ชายหาดแห่งนี้นะฮะ
ใช่ครับกลับมาเมื่อไหร่เราก็รู้สึกอบอุ่นนะโอ้โหต้องบอกว่าทุกๆคนเนี่ยก็ให้การตอบรับเราเป็นอย่างดีมากๆนะแต่ว่าตอนนี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ครับ ครับผม ครับผมดนตรีพร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับทุกคนเตรียมเสียงพร้อมแล้วหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับสิงโตนำโช
นำโชค
ค
สวัสดีครับ สวัสดีชาว SEED ทุกท่านนะครับ ผมสิงโตนำโชคนะครับ จาก Fallen Sound แล้วก็ Believe Record ครับ ก่อนอื่นเอาฤกษ์เอาชัยขอเสียงชาว SEED หน่อยฮะ กำลังเช็คเสียงอยู่ขอเสียงดังขึ้นอีกนิดได้ไหมครับ โอเค ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะฮะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะครับอยู่ข้างริมทะเลนะครับแล้วก็อากาศไม่ร้อนนะครับ รู้สึกจะหนาวนิดๆด้วยนะฮะ ใครพาแฟนมาก็น่าจะเหมาะนะครับวันนี้ มีใครพาแฟนมาบ้างฮะ สรุปคือหนีแฟนเที่ยวหมดเลยใช่ไหมครับ
Oh.
โอ้ย ช่วยกันร้องพร้อมกันนะฮะ หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามดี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 ดา จีนดาดาปะดาดาดาปมเปดาเปดาปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง yeah โอ้ ชีวิตปะปะดาดิโดดาดาดาดิโดโด หลายครั้งที่ใจคิดออกไป ทำตามใจฉันเองสักวันไปเจอท้องฟ้าสีครามที่สดใส ไออุ่นลมพัดฉลมกายไปเจอพื้นน้ำรีบและพรางพรายนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวังและความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมายแห่งรักจบลงพร้อมกันว่าก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจและเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลและหยุดใจทุกเท่าไรอ่ะปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้งเย่เย่อ่ะอ่ะอ่ะ ชีวิตนะปะปะนันโดนะปะนันโด เมื่อฉันค้นพบโลกยังมีอะไร อีกมากมายให้ไปเผชิญและลองค้นหาหนทางที่หลากหลายแค่รักหล่นหายก็ไม่เห็นจะตายแต่ตอนนี้ฉันแค่ขอได้ออกไปนอนหลับตาพักใจคลายเมื่อความหวังและความฝัน ล่องลอยมาและหายจางไปเมื่อความหมาย แห่งรักจบลง yeah ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจและเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลและอยู่ใจทุกเท่าไรอ่ะปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง ก็แค่ทิ้งมันไป ทะเลสายลมจะปลอบใจและเท่าไร เอ็นกายพักใจผ่อนคลายทิ้งมันไป นั่งคุยกับทะเลและหยุดใจทุกเท่าไรอ่ะปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ไปเดินเดินปะปานโอ้ โอ้โอ้ ชีเนปะปานดูดูดู จิตปะปะดินปะปานดูดูดู ชีนาปาปาเนี่ย ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกครั้ง Yeah. Yeah. Oh, oh, oh. 1, 2, 3, go. ขอบคุณมากครับ เพลงต่อไปนี่เหมาะสำหรับคนที่ผิดหวังในเรื่องความรักนะฮะ คนเราอกหักบางทีก็ชอบมาทะเลนะฮะ เหมือนเพื่อนผมนะครับเวลาอกหักก็จะชอบมาทะเลนะครับ มาทีไรก็ได้ สาวชาวต่างชาติกลับบ้านทุกครั้งเลยนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลงเธอบอกนะฮะ